คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง บี ซี Spin กับผมแมวดำเช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Caishen Wins นะ วันนี้ผมจะลองมา ทำตามที่คอมเมนต์แนะนำเข้ามานะครับ วันนี้เป็นคอมเมนต์ของคุณจอมคำแก้วนะครับ บอกว่าอยากให้ลองไล่ bet ดูตั้งแต่ หนึ่งถึงสิบ แล้ววนมาใหม่นะครับ อ่ะเป็นยังไงนะครับ จะจ่ายดีไหมนะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับผมก็คือขอบคุณคำแนะนำด้วยที่แนะนำเข้ามานะครับ อ่ะเดี๋ยวเราเข้าเกมกันก่อนนะ อ่ะโอเคครับ ซื้อฟรีเป็นเท่าไหร่ห้าร้อยนะ <laughs> วันนี้ผมมากับทุน ห้าร้อยห้าสิบจุดเจ็ดศูนย์ กระตังนะครับ คุณจอมเอ่อคุณจอมคำแก้วบอกว่าให้เบ็ดจาก หนึ่งบาทนะครับ แล้วก็ไล่ไป ผมจะเอาเป็น เอ่อ เบ็ดละ สิบ auto แล้วกันนะครับ มาลองดูกันนะ ว่ามันจะจ่ายดีไหมนะครับ จะเป็นยังไงนะ โอเค ไปเบ็ดหนึ่งบาทครับ ปั๊บ K ว่ะ Y แล้วก็ K ได้อยู่นะ ฉาบ สวยสวยสวยอยู่ อืม Y มาครับ แจมปึ๊บ A สวยสวย Q เออ ยังดีอยู่นะ อันนี้ bet แรกนะ <laughs> ไม่รู้ว่า bet สอง bet สามไปจะเป็นยังไงนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูพร้อมกัน เท่าไหร่ คูกบ ผมเสียดาย J ผมไม่มีตัวเชื่อม ปั๊บ ปั๊บ อ่ะ โอเค อ่า bet สองต่อนะครับ เหมือนเดิมครับผม auto สิบครั้ง ปึ๊บ K มา ปึ๊บ K อีก ยังไง ยังไง ผมขออย่างเดียวนะครับ ขอ ขอเข้าโอเค เฮ้ย ต้องใช้สี่ตัว โอเคครับ ห้าตัว <laughs> โคตรฟุกไอ้สัส เอ่อ ตรงนี้ผมไม่เลือกนะครับ ไม่เลือกอะไรเลยนะ มาแบบไหนไปแบบนั้นครับ เลือกแล้วมันไม่ค่อยจ่ายอ่ะ นะ หลายครั้งละ เริ่มเข็ด เคกับคู่ครับ แจ่มอยู่ ยังไงฉาบกับวายสวยดีกว่า เกือบเต็มจออ่ะ ปึ๊บ อ่า บิ๊กวินครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เบทสองบาทนะ โอเค ร้อยสามสิบเก้าจุดสองศูนย์กระตัง สวยอยู่อีกเก้าครั้งนะครับ คูณแปด A ไป สวย เปลี่ยนเป็นอะไร เปลี่ยนเป็นตัวที่มันมีหน่อยก็ไม่ได้ ปึ๊บ ยังไง ยังไง โอ้โห เงียบเลยว่ะ เออ มาอยู่อ่างเปา ปึ๊บ ยังไง โอ้โห โคตรเงียบ โอ้โห เงียบยังเงียบเหมือนเดิม <laughs> ยังไงเนี่ยคุณจอม แต่ก็สวยอยู่นะ เข้า free spin แล้วอ่ะ แต่เดี๋ยวเราต้องดูจนถึง อ่า bet bet สิบนะครับ โอเค bet สองเหลืออีกห้าครั้ง ปั๊บ ปั๊บ A ยังไง K อืม ปึ๊บ ปึ๊บ K เริ่มด้วย K จบด้วย K นะครับ K ไปต่อที่ bet สามบาทครับ ปั๊บ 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 โอ้โห scatter ตะกี้ อีกนิดเดียว มาอีกได้เปล่า สามตัว สามตัว ขออีกตัวหนึ่ง ขออีกตัวหนึ่ง ขออีกตัวหนึ่งได้ไหม ตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง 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 เอา Y กับ Q ไปแทนนะครับ มา อีกตัวหนึ่ง อีกตัวเดียว ตัวเดียว โอ้โห กูก็ไม่ได้เหรอ ปั๊บ K สวยอยู่ อีกสองครั้ง ปั๊บ ปั๊บ เมื่อกี้มันจะหมุนไม่หยุดเลยอ่ะ อ่า เบ็ดสี่บาทนะครับ ไป ปั๊บ ปั๊บ ยังไง ตอนนี้หกร้อยหกสิบนะครับ ยังสวยอยู่นะ มามากับทุน อ่า ห้าร้อยห้าสิบนะครับ ผมกลัวมันจะหมดก่อนเบ็ดสิบไง ประเด็น <laughs> เรามาพันก็ไม่รู้ว่าจะหมดก่อนไหมนะครับ อาแปะมันยิ่งแบบผีเข้าผีออกสวยสวย โอเค อ่า อย่างนั้น อ่างเปามากับวาย สวยอยู่นะ สามตัว ปึ๊บ เออ สวย เจ็ดร้อยแล้วว่ะ A กับสิบ สวยอยู่ มาอีก เออ เฮ้ย สวยว่ะ เอาเรื่องว่ะ คุณจอม ร้อยเจ็ดจุดสี่ศูนย์กระตังนะครับ อ่ะ กับเบ็ดสี่บาท ได้อยู่นะ ตอนนี้ยังได้อยู่นะ ไปต่อที่เบ็ดห้าครับ สวย สิงโต ปึ้ง ยังไง Q กับ Y ปึ๊บ ปึ๊บ น้ำพุ เป็นน้ำพุ พุ J เออ อ่างเปา อ่างเปาอีก ยังไงหมดไปสิบ K ครับกับฉาบ ได้อยู่นะ จะแปดร้อยแล้วนะครับ แปดร้อยยัง ใกล้ละ ปึ้ม แปดร้อยโอเคครับ แปดร้อยแล้วนะ กำไรมาสองร้อยห้าสิบแล้วนะ เฮ้ยเชี่ย J ยังไง Q เออสวย ปึ๊บสิบได้อยู่ ส่งท้าย bet ห้า Y มาอีก สวยสวยสวย มาต่อเลย เออ K หมด อ่า bet หกครับ ไปต่อเลย อย่างว่องไว ปึ๊บ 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 พุสวย ปึ๊บ ปึ๊บ J สวย สิบ เออ มา ต่อ อีกสี่ สามครั้ง K โอ้โห scatter K สวย ยี่สิบแปด โอ้โห แต่ยังไม่หลุด แปดร้อยว่ะ อืม bet เจ็ดครับ ไปต่อเลย ปึ๊บ ฉาบ สวย ยังไง หกสิบสาม K มาอาแปะไม่มานอนเลยว่ะ ข้างบนน่ะ มาครั้งเดียวก็ไม่มาอีกเลย A กับ Y สวย ปึ๊บ ฉาบ ยังไง J สวยอยู่ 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 พุมา J อ่ะฮะ โหอ่างเปาตะกี้ไม่เข้าว่ะ bet เจ็ดไม่ค่อยมีอะไรเกิดขึ้นนะครับ แต่เราขึ้นมาแปดร้อยยี่สิบแล้วนะ ไปต่อที่ bet แปดครับ ปึ๊บ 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 J คือจริงๆ scatter น่าจะเข้าอีกสักรอบนะเนี่ย ไปเข้าตอน bet สิบก็ได้นะ สวยเลย แต่ไม่รู้มันจะจ่ายไหมว่ะ สิบ เออมา ปึ๊บ A K สวย เก้าครับ ไป ปึ้ง A ปึ๊บ J ไป อ่าฮะ แต่ได้ scatter อีกแล้ว ปึ้ง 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 สี่รอบ ยังไง ยังไง โอ้โห เงียบเลยว่ะ bet สิบครับ bet สุดท้าย K ขอเข้าฟรีสวยๆได้ปะ ส่งท้าย ปึ้ง K ปุ๊ <coughs> อ่าเจ็บคออีกแล้ว จึ๊บ ฉาบ ใช่ฉาบไหมวะ ฉาบ ใช่ ปึ้ง สิบสวยมากับ Y ล่วงไปหกร้อยแล้วนะ ตอนนี้ล่วงไปแล้วนะ ปั๊บ ปั๊บ โอ้โห จบที่หกร้อยสามสิบแปดนะครับ แต่ผมอยากซื้อ free spin มากเลยอะ ซื้อไหม ลองซื้อที่ห้าบาทนะครับ สองร้อยห้าสิบ นะ โอเค สี่ตัว แปดครั้งคูณแปด ไม่เลือกครับ ไม่เลือกอะไรทั้งนั้น ยังใช้สูตรเดิม ปึ้ง โอ้ ขอเป็นตัวแพงๆกว่านี้ไม่ได้เหรอ ฉาบ โอ้โห big win ครับ ร้อยยี่สิบ ปั๊บ โอ้ สามตัวเอามาแย่อย่าง Y สิบกับ Y มันสวยอยู่ A มา มีอีกไหม ไม่มี big win อีกรอบ หนึ่งหนึ่งสอง สวย อีกหกครั้ง ปึ๊บ ปุ๊ Y โอ้โห ไปอยู่ข้างล่าง เออ สวยอยู่ ฉาบประกบ สิบมา ต่อเลย มีเปล่า K เออ สวย จบ เฮ้ย แต่ big win มาบ่อยวะ ร้อยหกสิบสอง สวยอยู่นะ อืม อืม ปั๊บ ปั๊บ J สวย อีกหนึ่งครั้ง โอเค เจ เค สวยนะครับ หนึ่งหนึ่งสองอีกรอบครับผม ขึ้นทันไหม น่าจะขึ้นนะครับ ยอดรวม ปั๊บ ห้าร้อยยี่สิบสี่ โอเค เรายังไม่ถึงพันว่ะ นะ ซื้อ free spin ไปอีก หนึ่งรอบนะครับ เราจบไปที่ เก้าร้อยสิบสอง นะ กับสูตรของคุณ จอมคำแก้วนะครับ ไล่ bet ตั้งแต่ อ่า bet หนึ่งถึงสิบนะครับ ผมหมุน auto ไป bet ละ สิบครั้งนะครับ มันก็สวยอะ สวยนะ ใช้ได้เลย แต่ว่าถ้า ถ้าเพื่อนๆปั่นเองเนี่ย ก็คืออาจจะเพิ่ม เพิ่มรอบหมุนก็ได้นะ สามสิบก็ได้ ห้าสิบก็ได้ แล้วถ้าแบบ พึงพอใจตอนไหนอ่ะ ก็กดหยุดเลย เพราะผมขึ้นมาแปดร้อยประมาณ bet เจ็ดหรือแปดวะ น่าจะประมาณนั้นแหละ แล้วก็มาเสียช่วง อ่า bet สิบนะครับ bet เก้า bet สิบนะ อันนี้ซื้อฟรีไปก็เลย กลับขึ้นมาเป็นเก้าร้อยสิบสองนะครับ ยังไงใครอยากลองเอาไปใช้ก็ลองเอาไปปั่นดูกันได้นะครับ ใครชื่นชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ แล้วก็วันนี้คลิปนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ